เริ่มปรุงแต่งแล้วก็ กลับมานะ กลับมาอยู่ในสภาพ ของการที่เห็น สภาวะต่างๆนะนี่ก็ มาดูที่ การปล่อยวางตอนนี้ทุกคนจะเริ่มเห็น ใช่ไหมการเกิดการดับการปล่อยการวางการ เห็นนิโรธธาตุเนี่ยมันทำงานมันดับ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 ใช่ไหม ปล่อยวางปล่อยวางเวลาที่ปล่อยแล้วมันก็หายไปปล่อยหายไปไอ้หายไปนี่มันหายไปไหนหายเข้าสู่ยตาหมดเลยนะ ทุกอย่างที่มัน ปล่อยดับไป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 มันดับไปที่สุญญตาเนี่ย มันดับไปที่มันว่างเนี่ยงั้นเรากลับไปที่ความว่างเนี่ยอย่างนี้ทุกคนจะเข้าใจ แล้วเดี๋ยวเราจะตกผลึก ทุกสรรพสิ่ง ขึ้นมาใหม่ด้วยกุศลด้วยพลังที่ความที่เป็นคนเนี่ยด้วย ความเข้าใจ ในเรื่องของ ธรรมะทั้งหลาย อนิจจังทุกขังอนัตตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเรื่องของความอิงอาศัยซึ่งกันและกันเห็นไหมทุกคนจะเห็นปฏิจจะด้วยนะบางครั้งบางคนนะเห็นว่ามันทำงาน พร้อมๆกันเลย อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปต่างๆตัณหาอุปทานภพชาติมันเกิดปุ๊บเลยมันเกิดทีเดียวเลยมันทำงานพร้อมกันในปฏิจจ์นะ แต่มันอิงอาศัยอะไรมากอะไรน้อย ตรงนี้เนี่ย เวลาปฏิบัติจริงๆเห็นไหมว่าการเห็นปฏิจจ์จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เห็น แบบว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณอายตนะผัสสะอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ มันไม่ได้เกิดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนั้นหรอก มันเกิดลึกมันก็เปิดเกิดเลยแต่ที่มันอิงอาศัยอะไรอะไรมันก็อิงอาศัยอวิชชาอิงอาศัย อันนั้นแหละเยอะแยะมากมายอุปทานอาศัยเกินการ สร้างภพสร้างชาติขึ้นมาก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา นี่แหละมันจะเห็นปฏิจจ์ไอ้ตอนที่มันลุกขึ้นมาตอนแรกเห็นไหมที่มาสเตอร์บอกว่า เริ่ม พอว่างแล้วเนี่ย พอเริ่มเราเริ่มปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ปั๊บตัวตนมันขึ้นมาแล้ว พอตัวมันขึ้นมาแล้วนั่นน่ะปฏิจจ์มันทำงานปุ๊บ มันปุ๊บเลยนะมันทำงาน แล้วเรารู้ไหมว่ามันทำงานตอนไหนตัวไหนทำงานก่อนตัวไหนมันไม่รู้หรอกนะ แต่เพียงแต่ว่า อาการมันเป็นแบบนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไล่เรียงดูแล้วมันเป็นแบบนั้นไอ้ตัวนั้นเป็นแบบนั้นแต่ตัวไหนอาจจะเกิดก่อนเกิดหลังเกิดยังไง หรือว่ามันเกิดพร้อมๆกัน พร้อมๆมันมีทุกตัว เวทนาก็มีตัณหาก็มีอุปทานก็มีแต่อะไรมันมากอะไรที่ มันโผล่ ขึ้นมาเยอะๆ ตรงนี้เราก็จะเห็นปฏิจจะเนี่ย นะมันทำงาน ด้วยสภาวะอย่างชัดเจนเนี่ย นะก็ดีงามนะสภาวะเยอะแยะมากมาย นะจะเห็น สภาวะธรรมแห่งการที่มัน เกิดเหตุปัจจัยเห็นนิโรธต่างๆนะเห็นนิโรธธาตุที่มันดับไป ใช่ไหม ปฏิจจะที่มันทำงานปึ๊บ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  มันทำงานพร้อมๆกันเนี่ย การดับ ของ อวิชชามันทำงานเห็นไหมเราจะเห็นอวิชชาฉะนั้น เราจะเห็น นิโรธ ความดับนิโรธจะทำให้แจ้งมันก็แจ้งขึ้นเรื่อยๆมันแจ้งขึ้นแล้ววางวางไปวางไปวางไปเพราะเราเข้าใจในรูปนามขันธ์ห้า เราเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นทุกข์ จิตสติพวกเนี้ย ถ้ามันจิตเนี่ยถ้ามันเจอเห็นสภาพของ เข้าสู่ในสภาวะของความที่ มันว่างไปแล้วเนี่ย ถ้าว่างแบบที่ผ่านนิโรธมาผ่านความดับไปแล้ว คือบางคนพวกเราเนี่ยที่ว่างว่างกันมาเนี่ยคือว่างโน้มความว่างความว่างเข้ามาเนี่ยนะ คือ มันว่างโดยที่มันขาดกระบวนการบางกระบวนการไป แล้วว่างแบบนี้พอว่างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เอา ความว่าง มันเอาพรหมมาเป็นวิหารธรรมก็คือพรหมวิหารสี่ก็คือเป็นลักษณะของพรหมนั่นแหละเอามาเป็นวิหารธรรม แต่ถ้าความว่างที่มันเกิดขึ้นจากความที่ดับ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 ปล่อยวางปล่อยวาง ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่เลยตรงนั้นน่ะนะที่มันเกิดจากสภาวะจริงๆ ที่พระเสนำ มันจะเป็นความว่าง ที่ไม่ใช่ ความว่างใน แบบพรหม มันเป็นความว่างของสุญญตาวิหารแต่ว่ามันจะแวบเดียวเท่านั้น แวบเดียวเนี่ยนะเหมือนเราจะได้ประทังคะวิมุตติเข้ามา ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น ความว่างที่จิตมันไปเห็นไปรู้แล้วเนี่ย บางทีจิตมันจะไปกลับมานะ ถ้าจิตมันรู้เนี่ย จิตเนี่ยนะมัน โอ้โห มันหลงมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ มันหลงมาซะจน มันเห็นความทุกข์มาจนมันเบื่อหน่ายแล้วนะแล้วมันมาเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าตามที่มาสเตอร์ได้สอนไปมาเข้าใจกฎของธรรมชาติต่างๆพอมาเข้าใจ มันเริ่มหาช่องทางวิ่ง หาช่องทางที่จะหลุดพ้นจากความที่ไป ยึดมั่นนะ แล้วพอมาเจอหนทางที่จะ มันจะต้องหยุดทำงานมันจะได้พักผ่อนสักทีนะไม่มีทางหรอกที่จิตมันจะโง่ไปหลงอีกใช่ไหมล่ะ <laughs> มันก็ต้องหลุดไปที่ไอ้ที่สภาพที่มันว่างที่มันนิ่งสุขแหละ นี่มันไปเจอสุขครั้งแรกๆที่พวกเราเจอกันนี่ ก็ไปเจอ ความว่างจริงๆมันเป็นว่างของ สภาวะของความว่างใช่ไหม เราก็คิดมันว่างแล้วมันเป็น ว่างจาก สุญญตาแล้ว แต่ไม่ใช่พอเราไป ว่างตรงนี้เราพอใจปั๊บมันก็ไปสร้างภพของความว่างตรงนี้ขึ้นมาปั๊บมันกลายมาเป็น เอา สภาวะภพความว่างนั้นมาเป็นวิหารธรรมก็เป็นพรหมเลย ก็เป็นพรหม นะเขาเรียกว่าพรหมวิหารนั่นพรหมวิหารสี่ แต่เราไม่เอาพรหมวิหารเราต้องเอาสุญญตาวิหาร ใช่ไหม ค่อยๆนะค่อยๆอย่าใจร้อนใจเย็นๆค่อยๆทำไป ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นขณะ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 นะจิตมันเป็นขณะขณะขณะ นะเราต้องใจเย็น นะ ดังนั้น เรา ก็นะมาเจอกันวันที่31นะ และวันนี้ มาสเตอร์จะสอบ เชิญขึ้นมาเลยทั้งสองคนนะเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้มาสเตอร์จะไม่ได้ดันต่อนะ
ค่ะ